สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะวันนี้เป็นหน้าที่ของดิฉันค่ะดวงใจสะอาดจิตค่ะ
เมนเมาส์ค่ะ และเพญนภาดำเล็กค่ะอืม
ค่ะ นะเพน
วันนี้กลับมาแล้วพี่แป๋ว
กลับมาเป็นฝาแฝดดูโอเหมือนเดิ
ฝาแฝดเหมือนเดิมสีแบบว่าก็คนละสี
มนะชุด คนละสีแต่ว่าแบบเหมือนกัน
ถูกต้องหลังจากหายไปนานพี่แป๋ว
เอ๊ะ costume ของเรานี่เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยเนี่ยเจ๊แก่นของเราเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนไปเป็นมางงมากออกชื่อไปเลยประจานกันเลย
<laughs> ออกชื่อเลยนะออกชื่อเลยนะ พอใจกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวแฝดบ้างเดี๋ยวไม่แฝดบ้างอะไรบ้าง
ก็เปลี่ยนไปบ้างไงพี่แป๋วเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ
อืม ใช่
ใช่ไหม
รายการของเราเนี่ยจะมีความไม่แน่นอนไงท่านผู้ชมก็ต้องคอยรุ้นเอาไป
อืม
ว่าจะเป็นยังไงในแต่ละวันนะ
เออ
จะมีอะไรโก๊ะเปิ่นอะไรให้ได้เห็นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว
อืม แต่ยังมีข่าวก็แซ่บๆเวอร์ๆตลอดอืม
ใช่แซ่บเวอร์เหมือนเดิมนะอัปเดตข่าวแรกเลยกำลังจะพูดถึงหม่อมน้อย
เหมือนเดิม ค่ะอุ้ยกำลังมี
หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลกับการเป็นผู้กำกับเรื่องจันดารา
ถูกต้องพี่แป๋วไปดูมาแล้ว
ก็กระแสดีมากอ่ะเพนดูมาแล้ว แต่พี่ยังไม่ได้ดูเขาบอกว่า love scene นี่จัดเต็มแบบว่า
อืมอ๋อก็โอเค จัดเต็มจัดเต็มแบบว่า
ก็อยากจะไปดูตรง love scene นี่ละเพนว่าเป็นยังไง
อ๋อเหรอ ไม่ได้ดูการแสดงเลยใช่ไหม
ไม่ไปดูถึงศิลปะขนาดไหนเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นอาจารย์อนาจารแต่เป็นเรื่องราวของการศิลปะ
<laughs> อ่า อืมศิลปะแต่ก็เป็นศิลปะอย่างที่หม่อมน้อยบอกแล้วพี่แป๋วเพราะว่าจริง
อืม
ๆ แล้วเราก็ไม่ค่อยเห็นภาพยนตร์แนวนี้สักเท่าไหร่ จริงๆบอกว่าไม่เคยเห็นเลยแล้วกัน
อืม
ไม่เคยเห็นภาพยนตร์ไทยนะ
เรียกว่าเป็นเป็นอย่างที่โป๊เปิดที่สุดใน
<laughs> ถูกต้อง
ราชอาณาจักรไทยที่เคยมีมา
นมเป็นนมอ่ะพี่แป๋วอืม
นมเป็นนมนะ ว่ากันไป อ่ะก็ถามถ่ายถึงกระแส
อ่า
feedback เป็นยังไงบ้างหม่อมน้อยค่ะ
ค่ะ
ก็บอกแล้วว่า จริงๆแล้วเรื่องนี้กระแสดีมาก ดีกว่าเรื่องที่แล้วอุโมงค์ผาเมืองกับเรื่องชั่วฟ้าดินสลาย
อืม ค่ะ
ตอนก่อนนั้นเนี่ยก็คือกระแสดีเหมือนสองเรื่องที่แล้ว
อืม
แต่เรื่องนี้จันดาราคนพูดถึงเยอะ แล้วล่าสุดรายได้พุ่งไป
ใช่ค่ะ
สามสิบ ล้านแล้วเลย
โอ้
แล้วก็มีพูดถึงประเด็นเรื่องของ
ไม่แค่
love scene
ค่ะ
เรื่องของแบบเรท R เรทอะไรยังไงหรือเปล่า จริงๆแล้วหม่อมน้อยก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นหนังเรท
อืม
R นะอย่าเข้าใจผิดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเซนเซอร์เนี่ยกองเซนเซอร์คงไม่ให้
ค่ะ
สิบแปด บวก สิบแปด บวกในที่นี่หมายถึงว่าเด็กอายุต่ำกว่า
อืม
สิบแปด ห้ามดู
ค่ะ
มากกว่า สิบแปด ดูได้เอาเพลงก็ก้ำกึ่งนะพี่อะ
อืม อ๋อเหรองั้นพี่แบบไม่ต้องดูดูไม่ได้ดูไม่ได้อืม
ว่าจะดูได้หรือเปล่า ดูไม่ได้พี่จะดูไม่ได้ด้วยเพราะอายุไม่ถึง สิบแปด ก็จริงๆแล้วก็ต้องจริงๆหน้าโรงน่ะก็ต้องมีแบบว่าตรวจบัตรประชาชนประชาชนนะว่าอายุเท่าไหร่
<laughs> อ่า มีบอกใช่ค่ะ อืม
ก็ไม่แน่นะพี่ก็อาจจะโดนตรวจนะเพน
เด็กตัวน้อยไง เกิดมาตัวเล็กนิดเดียว
เด็กตัวน้อย ตัวเล็กนะหน้าก็อ่อนด้วยอะไรด้วยคนอาจจะเข้าใจผิดได้
แล้วก็ มากอ่ะ มากอ่ะ
อ่าก็พูดถึงเรื่องของ love scene อย่างที่บอกว่าไอ้คนก็มองว่าเป็นเรื่องราวของอนาจารหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หม่อมน้อยปฏิเสธเลยนะเพนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของศิลปะ จริงๆแล้วไม่ต้องการที่จะพูดถึงเรื่องการแบบแบบมีความสัมพันธ์ทางเพศที่มันดูแบบว่าดูล่อแหลมหรืออะไรจริงๆแล้วใจใจของหม่อมน้อยเองต้องการที่จะออกมาในเรื่องของอายังเต้าของนวาดที่ตั๊กบงกชแสดงเนี่ยจริงๆแล้วคุณหลวงในเรื่องเนี่ยก็จะมองเรื่องราวของเพศเนี่ยเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของเพศไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยเขาต้องการสะท้อนให้เห็นว่าอาการที่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จันเนี่ยดูดนมนวาดเนี่ยเป็นเรื่องราวของความรักที่มอบให้กับเด็กน้อยคนหนึ่งอายุสิบขวบแสดงถึงความรักความสัมพันธ์ในเชิงนั้นไปไม่ได้มองว่าแบบผู้ชายต้องมองเต้าผู้หญิงเป็นเรื่องของเพศเสมอไปจริงๆเขาต้องการที่จะสะท้อน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มุมมองของความรู้สึกดีๆระหว่างแบบมนุษย์จริงๆแล้วเพศการมีความสัมพันธ์ทางเพศของมนุษย์เนี่ยไม่ได้สิ่งชั่วร้ายนะไม่ใช่แบบไม่ต้องการให้มองว่าเป็นเรื่องการสมสู่หรืออะไรแต่เป็นเรื่องของแบบเป็นสิ่งสวยงามเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบให้กำเนิดมนุษย์น่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะอื
มองในรูปนั้นไปก็อ่ะ
ม
ตีความคนละแบบนะบางคนที่จะไปมองว่าแบบการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าอะไรเป็นเรื่องที่แบบนิ้วแตะต้องไม่ได้จริงๆก็ไม่ใช่
ใช่ แต่ก็มันมันก็ไม่ได้ดูแล้วในภาพยนตร์มันก็ไม่ได้โจ่งครึ่มนะพี่แป๋วก็คือเป็นศิลปะอย่างที่หม่อมน้อยพูดนั่นแหละ
อืม อืมก็ต้องไปดูนะเพราะตอนนี้กำลังเข้าฉายอยู่นะ
อืม ใช่ ใช่
ทุกโรงภาพยนตร์จันดารา
อ่ะในส่วนของนักแสดงก็มีคนชมเยอะนะพี่แป๋ว
เดี๋ยวก่อนเขามีเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของปฐมบทก็คือเป็นภาคแรกก็คือจะมีเรื่องปัดฉิมก็คือเป็นเรื่องราวของจันดาราแต่เป็นภาคจบของภาคต่อจากเรื่องนี้เขาบอกว่าตอนนี้ถ่ายทำไปได้
อ่ะใช่อืม ค่ะ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บางฉากบางตอนเนี่ยต้องมีการปรับแก้กันบ้างก็เลยเป็นขั้นตอนในการตัดต่ออยู่กะเร็วๆนี้ก็จะได้ดูคาดว่าน่าจะเป็นปีหน้า
อืม ค่ะ อืม ปีหน้าเลยเหรอ
ใช่น่าจะเป็นปีหน้า
อ๋อ นี่มันอีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีแล้วพี่แป๋ว
ใช่ก็แค่นี้เดือนที่เท่าไหร่แล้ว
จะอดจะอดใจรอไหวไหมอ่ะ
ได้สิมันไม่ได้
อ๋อมันไม่ได้อรรถรสหรือเปล่า
ยาวนานขนาด
มันรอนาน
ก็ต้องรอให้กระแสอากว่าจะจบก็กันยายนก็กระแสก็อาจจะยังมีอยู่กันยาอาจจบตุลาพฤศจิกาธันวาปีหน้าได้ดูกันเลย
อืม อืมอ่ะแล้วหม่อมหน่อย
นะหรือพี่จะอาจจะรอไปดูปีหน้าดี
อ๋อรอไปเลยดูดูทีเดียวไหมหรือไปดูตอนตอนนู้นเลยหรือเปล่า
ดูทีเดียวเลยดีกว่านะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแบบว่าจะมันจะค้างคากันไปแล้วก็ดูทีเดียวรอบรวบตึงกันไปเลยดีกว่านะเออแต่ไม่ต้องไปดูอ่ะโอเค
อ่าก็ดูทีเดียวไปเลยรวบตึงไปเลย กี่รวมกันกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้
อ่ะเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องราวมีนักแสดงเรื่องนี้ด้วยที่เพนบอกอืม
<laughs> อืม ค่ะ ยาย่าหญิงพี่แป๋วจริงๆแล้วในเรื่องก็เล่นดีนะ
อืม อืม
เล่นเป็นแบบว่าคือนะตรงฉากถูน้ำแข็งนะ
จริงๆเขาจะพูดถึงเรื่องของฉากถูน้ำแข็งเนี่ยเยอะมากว่าใครจะมาเล่นตัวนี้เพราะเมื่อก่อนืเนี่ยคิตตี้ซุง
ถูกต้องถูกต้อง อ มหากันเนี่ยโอ๊ยเปลี่ยน
เล่นไว้
หมายถึงว่ามีรายชื่อนักแสดงในเรื่องเนี่ยแบบว่าใครจะมาเล่นบทนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ
อืม อืม
มีทั้งอ้ำมั่งพัชราภามีหลายคนเลยนะพี่แบบเนาะที่ก่อนหน้านี้เออต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็ได้รับคำชมเหมือนกัน
อืม อืม
ยาย่าหญิงเนี่ยได้รับคำชม แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะ เราจะพูดถึงเรื่องหน้าตาของเธอเนี่ยที่สวยขึ้นผิดหูผิดตา
อืม อืม
จนหลายคนบอกว่าแบบในอินเทอร์เน็ตพี่แป๋วเอามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าทำไมมีวิวัฒนาการสวยขึ้นขนาดนี้
อืมจากที่เมื่อก่อนนี่หน้าเหลี่ยมเหลี่ยมนะ
อ่ะ ถูกถูกต้องถูกต้องเขาก็เลยแบบว่ามีแบบเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยทราบเหมือนกันว่ามีคนเอาไปเปรียบเทียบตั้งแต่ภาพตั้งแต่ตอนแรกๆที่เข้าวงการแล้วก็จนถึงตอนปัจจุบันเธอก็บอกว่าเห็นแล้ว
อืม
เพราะ
before after นะว่าเป็นยังไงความแตกต่าง
อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้เอามาให้ดูแล้วแต่เขาบอกว่าจริงๆก็ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีการวิวัฒนาการทางการผู้หญิงอะพี่แป๋วสรีระหรือหน้าตามันก็ต้องเปลี่ยนไปบ้างแต่ยอมรับนะพี่แป๋วว่าไปทำจมูกมา
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปจัดฟันอย่างเดียวคือสองอย่างเนี่ยทำแค่สองอย่าง
อืม สังเกตไหมดาราแต่ละคนเนี่ยเพนถ้าเกิดว่า
เขาไม่ยอมรับนะ
มีคนทักว่าหน้าเปลี่ยนไปเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องตอบเลยคือ
อ๋อ ไปจัดฟันถูกต้อง
จัดฟัน เดี๋ยวพี่จะไปจัดฟันบ้างนะเดี๋ยวก่อนไปจัดฟันเนี่ยจัดนิสัยก่อนดีกว่า
<laughs> อ่ะ
นะ
เอออ่ะ
นิดนึง
อ่ะจะบอกว่ายาย่าหญิงเนี่ยเขาก็ยอมรับนะพี่แป๋วถือว่าเป็นเป็นดาราที่ยอมรับความจริง
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยยอมรับ
อืม
ส่วนใหญ่จะตอบอย่างที่พี่แป๋วตอบละว่าไปจัดฟันมา
อืม อืม
แต่ยาย่าหญิงยอมรับเลยว่าไปทำจมูก เพราะบอกว่าเขาบอกว่าในส่วนที่เขาทำเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้ตัวเองดูดี
ก็ต้อง
แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการทำงานในวงการบันเทิงต้องใช้หน้าตา
อืม อืม
เขาบอกไม่ได้มองว่าตัวเองจะสวยขึ้นหรือไม่สวยขึ้น แต่เขาเนี่ยทำอาชีพนี้เขาขายหน้าตาเขาก็ต้องแบบว่าดูแลตัวเอง
อืม
แล้วก็ทำให้มันดูดูดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนในส่วนของที่แบบว่าหน้าตาตัวเองเนี่ยเหลี่ยม
อืม
แล้วมันผิดแปลกเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยหน้าตาของเหลี่ยมของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้แบบว่าทำให้ตัวเองแบบ ไปเลียวยาวเหลาขนาดนั้นเขาบอกว่าจริง
ไม่ได้เหลาซักขบะกันนั้นอืม
ๆ แล้วมันก็เออมันอยู่ที่ความพอใจของเราด้วย และก็อยู่ในความเอออยู่ที่ว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องทำขนาดไหน ไม่ถึงกับไม่ต้องไปทำแบบให้เหมือนดาราคนนี้เหมือนดาราคนนั้นอ่ะพี่ป๋าสังเกตไหมว่าหลังๆเนี่ยมีหน้าตาคล้ายๆอ้ำเนี่ยหลายคน
อืม อืม เยอะอยู่
เป็นว่าเป็นแบบคือแบบว่าเอาไปให้หมอศัลยกรรมดูเลยหรือเปล่า
อย่าง
<laughs> ว่าทำเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ฉันได้แบบเนี้ยฉันอยากได้เหมือนอ้ำพัชราภาเนี่ยฉันอยากได้แบบแพนเค้กเนี่ยทำให้ฉันด้วยอ่ะสมัยนี้ก็ไม่แน่
อ๋อ ใช่ เนาะ เนาะ ก็ไม่แน่
อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวมีส่วนคล้ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันอย่าง
อืม
มิ้นท์ณัฐวราก็แรกๆที่เข้ามาก็เหมือนเหมือน่อ้ำพัชราภามากๆไออย่างยาย่าหญิงเนี่ยก็ต้องบอกนะเพนว่าจะทำจมูกเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
อือหือ ใช อืม ทำจมูกก็รู้แล้วจะโด่งมาก
ใช่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดดูรูปสมัยก่อนใช่คุณแม่ก็แบบว่านะไม่ได้มีดั้งลูกสาวจะแบบว่าดั้งโด่งเป็นสันขนาดนั้นก็ต้องบอกกันไปแหละอาจจะบอกว่ามีการบอกว่าทำจมูกแล้วก็จัดฟัน
เพราะว่า คุณคุณแม่ไง เหมือนคุณแม่ แม่น้อย อืม ใช่ อืม ทำจมูกแล้วก็จัดฟันอ่ะเขาก็บอกว่าฝากเตือนด้วยนะบอกว่ายายาหญิงบอกว่าถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องดูดูตัวเองด้วยอย่าทำเยอะอย่าทำอะไรเงี้ยก็คือเตือนเขาบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องศัลยกรรมเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
อะดัด อืม อืม
แต่เด็กสมัยนี้ก็คือทำค่อนข้างเยอะพี่แป๋ว
อืม
พี่แป๋วสังเกตไหมว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ หน้าเป็นบล็อกเลยนะมาทำจากร้านเดียวกันนะบางคนก็บินไปทำเกาหลีนะเพนอ่ะเดี๋ยวหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะพี่เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปเพราะว่าไม่ใช่ต้องรีบไปนู่น
เป็นม็อกเลย อืม ถูกต้อง อ่ะได้ได้ได้อ่ะ อ้าว ไปไหน
ไปเกาหลี
อ๋อ
ทำหน้าบ้างอะไรบ้างทันไหมเนี่ยยังทันอยู่ไหมพี่อะ
ทันทันพี่บอกว่าจะทำจมูกไว้เหรอ
ทำจมูกก็เราก็บอกหมอเลยว่าฉันทำแบบเนี้ยเป็นดาราเออดาราเกาหลีหน้าตาแบบเนี้ยเออฉันอยากได้แบบชี้รูปเลยอยากได้ใคร
เอามาเลยลาพักร้อนไปเลยลาพักร้อน อ่าอยากได้ใครอ่ะอยากได้ใคร
มันก็หลายคนนะ
รวมๆกัน
เอารวมๆกันเอาแบบเอาไว้สวยอะเอามาให้สวยอะเอาแบบว่าจำหน้าเดิมไม่ได้เลย
ออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> พี่แป๋วว่าเป็นว่าไม่ไม่ทันแล้วล่ะ
ทันดิเราคนเราไม่มีอะไรสายเกินไปนะเพนเราต้องมุ่งมั่นจะทำอะไรเราต้องทำให้ได้นะอ่ะเดี๋ยวหมดเวลาเนี่ยเราต้องรีบไปนะพี่เนี่ยต้องนะต้องรีบนะ
ทันเอาทันเหรอ อ๋อ อ่ะ ได้ อ่ะลองรีบไปอ่ะเข้าข่าวต่อไปเลยพี่แป๋วเดี๋ยวไม่ทันไปทำการศัลยกรรมไม่ทันนะเออ
เอาข่าวต่อไปนะ อ่ะโอเคพูดถึงเรื่องกระแมกับพลอยเชอร์มานนะคู่กรณีอีกคู่หนึ่งนะแต่จริงๆแล้วจะว่าไปคู่นี้ต้องบอกว่าสนิทสนมกันมากๆเลยก่อนหน้านี้แต่ดันมีข่าวเกิดขึ้นนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไปงานไปงาน
อ่ะฮะ ค่ะ อืม ไปแซวกัน อืม
รู้สึกจะเป็นงานรวยร้อยล้านกับคาราบาวแดงเลยสักอย่างนึงแหละสัก
อืม
สักประมาณเมื่อวีคสองวีคที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นการพูด กะละแมเนี่ยเป็นพิธีกรบนเวทีก็จะมีพวกอ้ำอธิชาติเป็นแบบแขกรับเชิญที่มาร่วมงานก็มีตั๊กบงกชมีพลอยเชอร์มานทีนี้นะกะละแมเขาเป็นพิธีกรเขาก็ถามพวกนักแสดงที่มาร่วมงานว่าถ้าเกิดได้เงินหนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านเนี่ยได้เงินล้านเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรตั๊กบงกชก็ตอบอย่างงู้นอย่างนี้ไปอ้ำอธิชาติก็บอกอย่างงู้นอย่างนี้ไปพอมาถามมาถึงพลอยเชอร์มานที่อยู่บนเวทีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนที่พลอยเชอร์มานจะตอบคำถามเนี้ยกะละแมก็แบบแซวก่อนว่า
อืม
ก่อนอื่นเนี่ยได้เงินหนึ่งล้านเนี่ยก็ควรจะไปเสียภาษีก่อนดีกว่าไหมเออก็เป็นการแซวกันเพราะก่อนหน้านี้นี่พลอยเชอร์มานมีปัญหาเรื่องภาษีอยู่
อืมแซวกันเล่นๆค่ะ
ทีนี้เนี่ยพลอยเชอร์มานค่ะคือทันกันนะต้องบอกเขาว่าคู่นี้ก็เลยพูดออกมาเลยว่า ก็คงจะพะพะไปหาหมอผ่าหมาออกจากป่าดีกว่าเออแซ่บเวอร์ไหม
อื มแซ่บเวอร์มากอ่ะ
นะทุกคนก็ขำกันไปมาว่าแบบอ่ะทุกคนก็เลยแบบนักข่าวก็เลยจับประเด็นว่าเอ้ยพูดกันไปขนาดนี้คือเหมือนจะแรงนะ
อืม มันแรงอืม
ผ่าหมาออกจากปากนี่คือไม่ใช่เรื่องที่มันแบบว่า
<chuckles> อ่า
นะถ้าไม่สนิทจริงนี่พูดไม่ได้นะใช่แซวไม่ได้แต่ด้วยความที่ทั้งคู่สนิทกันแต่คนก็มองว่าแบบเฮ้ยมันแรงเกินไปหรือเปล่าแล้วคู่นี้มีอะไรที่มันแบบในใจกันหรือเปล่าหมายถึงว่าคือปากก็พอๆกันหมายถึงว่ามีอาจจะมีแบบอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ว่านักข่าวก็สัมภาษณ์กะละแมว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเลยเป็นแค่เป็นเป็นมุกหยอดแซวกันเล่นบนเวทีเท่านั้นเอง
ถูกต้องแซวไม่ได้แซวไม่ได้อืม อืม คล้ายๆกันเออ อ๋อ ค่ะ อืม อ
ไม่ได้มีอะไรเพราะจริงๆก็สนิทกันแล้วไม่จำเป็นต้องเคลียร์ด้วยเคลียร์ทำไมเพราะไม่ได้มีปัญหากันแน่นอนอย่ามาจับประเด็นอย่ามาให้เป็นคู่เกาเหลาอีกคู่หนึ่งจริงๆก็
ืม อืม อืม อ่า อืม
สามารถที่จะร่วมงานหรือว่าเจอกันก็ทักทายกันได้ตามปกติอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาต้องบอกว่าคู่นี้เขาทันกันนะ
อืม อืม เขาทันกันมุก
ก็ต้องเจอคนแบบนี้แหละ
รับส่งมุกกันทันมากอืม
ใช่ก็เจอต้องเจอแบบมวยถูกคู่อ่ะ
อืมมาถูกคู่มากๆ
ก็แซ่บเวอร์กันไป
อืม
นะจะเต็ม
อืม ไม่ข่าวไหมพี่แป๋วก่อนหมดเวลาดูช่วงเบรกแรก
อ่ะอีกข่าวหนึ่งเลยเพ จ้ะ
พิงกี้สาวิกาพี่แป๋ว หลังจากที่มีข่าวใช่ไหมที่แบบว่ามีพี่เป๊ก
ข่าวไหนแล้วโอ้ข่าวเยอะมากเลยพิงกี้สาวิกา
เยอะมากก็ที่ล่าสุดไงที่พี่เป๊กสัญชัยเนี่ยมีข่าวว่ามีหนังสือแซวไงบอกว่าไปดูหนังด้วยกันที่ย่านลาดพร้าวอะไรอย่างนี้แล้วพิงกี้นะให้สัมภาษณ์
ไปดูหนังอืม
บอกว่ารู้ตัวคนปล่อยข่าวนี้ด้วยนะ
อืม อืม
ซึ่งแบบไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นใคร แต่อยู่ๆจ้าพี่แป๋วก็มีน้องฟิล์มเนี่ยมิสทิฟฟานี่
อืม อืม
ก็เลยแบบเหมือนร้อนตัวเพราะว่าน้องอ่ะได้ถ่ายรูป เพราะว่าในวันนั้นน่ะที่พิงกี้ไปดูหนังเนี่ยพิงกี้ได้บอกว่ามีคนมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งน้องฟิล์มอ่ะก็ไม่ได้ถ่ายรูปกับกับพิงกี้ในวันนั้นไง
อืม
น้องฟิล์มก็เลยร้อนตัวก็เลยแบบว่าโพสต์ข้อความใน
อืม
Facebook ไงบอกว่าแบบเออเออแบบรู้สึกแบบไม่สบายใจที่แบบว่าเออพิงกี้ให้สัมภาษณ์แบบนั้นอะไรเงี้ยร้อนตัวไง
อืม อืม อืม
ก็นึกว่าแบบตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่พิงกี้บอกว่าเออเขาอะได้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 ทราบแล้วแบบคือจริงๆแล้วไม่ใช่น้องนะ ไม่ใช่น้องฟิล์มบอกว่า
อืม
น้องสงสารน้องที่น้องแบบว่าเอาตัวเองไปไปไปคิดมากไปคิดอะไรอย่างเงี้ยคิดมากว่าว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบปล่อยข่าวอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะพิงพิงกี้บอกว่าคนปล่อยข่าวข่าวเนี้ยเขารู้ตัวเขาเขารู้ตัวแต่ว่าไม่ขอพูดแล้วกันว่าเป็นใคร
อืม อืม แต่ยืนยันไม่ใช่น้องฟิล์มที่เป็นคนปล่อยข่าว
ไม่ใช่น้องฟิล์มอืมเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอยากให้เรื่องนี้จบแล้วพี่แป๋วเพราะว่าแบบเรื่องมันแบบดูเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่จบสักทีกับน้องฟิล์มเนี่ยบอกว่าได้ให้พี่ที่รู้จักเนี่ยไปโทรไปเคลียร์แล้วแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง
อืม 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 โทรเคลียร์กับพิงกี้เรียบร้อยแล้ว
ไม่พิงกี้ให้น้องให้พี่ที่รู้จักอ่ะ
อืมโทรเคลียร์กับน้องฟิล์มอ๋อ
ใช่โทรเคลียร์กับน้องฟิล์มว่าไม่ต้องเป็นห่วงว่าอย่าคิดมากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนปล่อยข่าวนี้อะไรอย่างงี้ตัวพิงกี้ก็บอกว่าเขาไม่อยากแบบคิดให้น้องคิดมากไงเป็นห่วงความรู้สึก
อืม อืมแต่พิงกี้ก็ไม่ยอมบอกใช่ไหมว่าคนปล่อยข่าวเนี่ยเป็นใคร
ไม่ยอมบอกเขาบอกว่าอย่าอย่ารู้เลยละกันว่าเป็นใครเขารู้อยู่คนเดียว
จริงๆแล้วคนปล่อยข่าวนี่ว่างมากเหมือนกันเนอะ
ว่างมากพี่แหวว
ก็มีเวลาที่จะไปดูหนังตามโรงต่างๆเนอะที่ดาราเข้าไปกัน
มัน ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เออ
นั่นน่ะสิ จะว่ากันไปก็มีมุมน่าสงสารเหมือนกันนะพิงกี้นะก็เจอมรสุมเยอะ
อ๋อ ใช่
อ่ะยังเป็น
อุตส่าห์จะกลับมาได้นะพี่แป๋วนะ
เออ
อ๋ออุตส่าห์แบบว่ามีผลงาน
อ่ะพี่ว่านะยิ่งอย่างเงี้ยยิ่งดังนะ
ยิ่งดังอ่ะน้องมีงานทุกวันนะพี่แป๋วเจ็ด่วันเลยนะน้องตักคิวต่างจังหวัดจังหวัด
เหมือน ใช ใช่ จริงๆต้องขอบอกสำหรับคนที่ชอบสกัดดาวรุ่งสำหรับคนที่ชอบแบบว่าหาเรื่องใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยจริงๆที่จริงจะให้เขาเนี่ยเพียงพล้ำน่ะตัวคนนั้นนะเขาจะยิ่งโด่งดังนะ
สกัดดาวรุ่ง อืม ใช
แล้วจะมีงานมากขึ้นมากขึ้นนะเพราะตราบใดที่ดารามีข่าวเช้าข่าวที่ไม่ดีหรือมีข่าวอะไรต่างๆก็จะมีงานอีเวนต์
่ ถูกต้อง อีเวนต์เพราะนักข่าวไปตามไงพี่แป๋วใช่ไหม
ใช่ นักข่าวก็ต้องอยากรู้อยากที่จะสัมภาษณ์ก็ต้องมีงงมีงานเงินเข้ามาไหลมาเทมาอีก
อยากรู้อืม ถูกต้องก็
นะเลิกซะเถอะนะสำหรับคนที่ชอบแบบใส่ร้ายคนอื่นนะไม่เอานะไม่ดีนะเพนนะพี่ว่า
อืม อืม ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอ่ะพี่แบบเอ๊ยยังไงมองมองน้องทำไมเนี่ย
นะ <laughs> มองน้องเขาเป็นมุก
น้องเนาะอ๋อเหรอเหรออ๋อโอเค
เอ อนะเพนบอกไม่
สายตาแบบเอ๊ยยังไงวะเอ๊ะอะไรยังไงเนาะงงงอ่ะ
<laughs> อ่ะเพนหมดหรือยังพิงกี้
หมดแล้ว
เหรอหมดแล้วนะเบรกนี้
หมดแล้วหมดแล้วก็เบรกนี้หมดแล้วเขาบอกว่าเบรกนี้หมดเวลาแล้วพี่แป๋วเพราะเดี๋ยวต้องไปเบรกหน้าแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะต้องมีเบรกนะไม่ได้มีเบรกเดียวใช่ไหมวันนี้มีสมสเบรกอ่ะ
อ๋อไม่มีอ๋อมีสองเบรกรายการเรามีสองเบรกมาตลอดแล้วพี่แป๋ว
เบรกอ๋อโอเคได้หรือบ้างอะไรบ้างแก่แล้วอะไรแล้วไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ยังบอกเลยสิบแปดอาจจะดูไม่ได้
เออจ้ะทำงาน เออทำงานเยอะไงเออจ้ะไป
ทำงานเยอะนะเอาละค่ะท่านผู้ชมช่วงแรกของเราเวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่กับช่วงสุดท้ายของรายการเป็นคลิปวิดีโอเพนคลิปอะไรบอกไปเลย
ค่ะ ค่ะ จะจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวไปช่วงหน้าดีกว่าพี่แป๋วสักครู่ค่ะเอาเหรอสักครู่นะคะ
เอาเหรอเอาแล้วซาปูซะขนาดนี้ละ ค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมกลับมาสู่คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะ
ค่ะ เม้นเมาส์ ถ้าจัดกับพี่แป๋วต้องมีสองเบรกเลยค่ะ
<laughs> ไม่ได้หรอกท่านผู้ชมจะลืมเลือนท่าของเรานะ
อ๋อนิดนึงนิดนึง
เอาไปต่างจังหวัดมีคนทำท่านี้ให้พี่ดูด้วยนะเออรู้สึกปลาบปลื้มมาก
เอาเหรอได้ข่าวว่าพี่แป๋ววนอยู่เนี่ยเราอยู่เป็นเหมือนเหมือนมีคนเดียวอะ
<laughs> เพนได้สิช่วยกันทำมาหากินเออถึงจะมีคนเดียวเราก็สามารถคุย
เอาเหรอเอาเหรอ โอเค ล้อเล่นเป็นมุกในรายการ
คุยได้จนถึงปีหน้าเรายังคุยได้นะมุกเนี้ย
เป็นมุกในรายการแต่จริงๆแล้วอู้ไปไหนเราก็มีแต่คนแบบว่าทำท่าคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์อะไรอย่างงี้เออตลอด
อ๋อมุกในรายการ เม้นต์เม้าท์ ตลอดตลอด อ่ะพูดถึงคลิปวิดีโออ่ะไปดูกันเลยดีกว่านะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ว่าเป็นเรื่องราวของใครอะไรอย่างไรอ่ะเป็นเรื่องอะไรมีหัวข้อป่ะ
ค่ะ
ตามล่าหา
ตามล่าหานางเอก
แค้นเสน่หาค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เออ
ได้ก็เล่นดนตรี
เราเราเล่นไปแต่ทำท่าไปที่ที่เขาสอนมาน่ะ
คีย์เดิมก็ได้
เขาบอกให้แค่โยกตัวตอนเล่นต้อง
อ่ะ ต้องโยกโยกเยอะไหมโยกเยอะไหม
ต้อง
ไม่ไม่ไม่โยกเยอะไหม
โยกแบบ ไปไปกับมือ เออ ยังไงแบบนี้ค่ะ
เอ้ย เอาดิ เออ
หนูยังเดี๋ยวหนูค่อยเรียนก่อนนอนค่ะ
ไม่เป็นไรตอนนี้มันยังว่างๆอยู่ลองเล่นได้ไหม ไหนลองสุขกันเถอะเราสิเดี๋ยวต้องร้องแล้วเนี่ยไม่โอ้เดี๋ยวต้องถ่ายอยู่แล้วไม่โอ้แล้ว
เอาวันนี้ร้องเลยฮะ
ร้องร้อง
อ๋อ
เอาที่ลองดิ
ซ้อมก่อนเลยซ้อมก่อนเลย
ลองลองร้องเลย ไม่ต้องหัวร้องเลย มันร้องอยู่ในเราร้องอยู่ด้วยกันเนี่ยในเรื่องอ่ะ ในฉากอ่ะต้องไงก็ต้องถ่าย
สวัสดีค่ะแฟนๆ คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะ วันนี้อยู่กับแพทริเซียกูลนะคะ ที่กองแค้นเสน่หาค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะกับละครเรื่องแรก
ก็ นี่ก็วันแรกนะคะที่ได้มาถ่ายเข้ากองก็ ก็เริ่มคุ้นเคยกับทีมงานแล้วก็พี่ๆด้วยค่ะ ก็ดีค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืมกับพระเอกอะคะพี่สนเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่สนใจดีมากค่ะ ก็เริ่มคุ้นเคยกันแล้วค่ะ
อืมได้ข่าวว่าพี่สนเขาเป็นคนไม่ค่อยทักใครใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะพี่สนก็ตอนแรกหนูก็กลัวเหมือนกันค่ะพี่สนเขาแบบเงียบๆแบบอยู่แบบตัวเองไม่ค่อยยุ่งกับใครค่ะหนูก็เลยเข้าไปทักเลยพี่สนเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเอาพูดถึงบทรุ้งหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะหนูรับบทเป็นลุงนะคะเขาก็เป็นลูกแม่จันค่ะเข้ามาอาศัยอยู่บ้านของคุณพศค่ะ เขาก็เป็นคู่ปรับกับฉัตรนะคะแต่ ลุงเขาจะมีเหตุผลนะคะไม่เหมือนฉัตรเขาจะแบบเป็นยังไงของเขาไม่รู้ค่ะเขาเลยก็ทะเลาะกันตลอดเกลียดหน้ากันไม่ชอบกัน แล้วลุงเขาจะเรียบร้อยค่ะภายนอกเขาอาจจะแบบอ่อนแอแต่ภายในเขาแข็งแรงค่ะแล้วเขามีภูมิต้านทานสูงมากเขาจะเป็นเด็กที่ใหญ่กว่าอายุค่ะจะ ดูแบบ มีระเบียบเรียบร้อยหน่อย
อืมอ่าอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆคมชัดลึกกับละครเรื่องนี้บ้าง
ค่ะก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะคะว่าก็เราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะทุกคนทีมงานนักแสดงเราจะพยายามนะคะขอให้คนติดตามชมผลงานเราด้วยนะคะ
กับละ
ขอบคุณค่ะ
กับละครเรื่อง
กับละครเรื่องแค้นเสน่หาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับแฟนคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์นะครับวันนี้นะครับส่วนก็อยู่ในกองละครแค้นเสน่หาครับผม
อ่ะบทของสนเป็นยังไงบ้าง
บทของผมนะครับผมรับบทเป็นฉัตรนะครับซึ่งฉัตรเนี่ยเป็นคนค่อนข้าง ก้าวร้าวนะครับการแสดงออกนี่ก็คือก้าวร้าวจะแข็งกร้าวตลอดเวลาแต่คือมันมีเหตุผลเพราะว่าเรามีปมนะฮะคือตัวเราเองเนี่ย แม่เสียตั้งแต่เด็กๆแล้วคือวันที่แม่เสียก็คือวันที่นางเอกและแม่นางเอกเข้ามาในเข้ามาในบ้านเราเราก็เลย ฝังใจว่าสองคนเนี้ยเข้ามาทำให้แม่เราตายเราก็จะมีความแบบมีความเกลียดชังลึกๆอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เวลาแสดงออกกับสองแม่ลูกคู่นี้ก็จะเป็นการก้าวร้าวดุดันนะฮะ
อืม อืม
ก็แต่คือจริงๆแล้วเป็นคนที่อ่อนแอครับเพราะว่าก็ ประมาณว่าขาดความอบอุ่นตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือแม่เราแม่เสียอะไรอย่างเงี้ยก็มีมีปมใช่ไหมฮะก็
อืม
จะเป็นคนที่แบบแข็งนอกแต่อ่อนในครับคือข้างในจะเป็นคนอ่อนแอข้างนอกจะแบบจะวางท่าให้ดูน่าเกรงขามให้คนอื่นกลัวอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ่าเรื่องนี้ต้องเจอกับน้องนางเอกใหม่แพทริเซียเป็นไงบ้าง
เจอน้องแพทริเซียนะครับก็น้องน่ารักครับคือเป็น น้องอายุห่างกันก็
อืม
ประมาณเจ็ดปีนะคือเขาก็มีความ
อืม
ใสๆอยู่ยังเด็กอยู่เลยนะฮะแล้วก็
อืม
ดีครับคือวันแรกที่เจอกันเขาก็ friendly ด้วยด้วยแล้วก็ก็คุยเล่นกันสนุกสนานก็ตอนนี้ก็ทำให้ไม่เขินไม่อายกันแล้วนะฮะก็ดีครับ
อืม น้องเขาแอบพูดถึงมาว่าแบบ พี่สน ดูภายนอกแบบแข็งทื่ออะไรอย่างงี้ต้องเดินมาต้องเดินมาทักทายเองอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่แค่ผมประมาณว่า วันแรกๆผมก็แบบไม่กล้าคุยกับใครเพราะว่าเราก็เขินใช่ไหมเราเป็นคนใหม่ของของที่นี่เราก็เลยเออก็เจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามาทักทายก็ดีครับผม
อืม อ่ะ
ก็ทุกๆคนก็ให้ความอ่าเป็นกันเองครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอคอยติดตามชมละครเรื่องนี้อยู่
ส่วนก็ขอ โทษนะครับ ส่วนก็ขอฝากถึงแฟนละครแค้นเสน่หานะครับอยากให้ติดตามเรื่องนี้แล้วก็เอาใจช่วยสนด้วยแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนนะครับคือตั้งใจทำงานมากแล้วก็เรื่องนี้ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
อ่ะเป็นยังไงล่ะ
อืมเห็นไหมล่ะ ก็ตามล่าก็เจอแล้วไงนางเอก
จะ <laughs> ทำไมจะต้องตามล่าด้วยใครเป็นคนคิดหัวนี้นะอันสีของเรานี่แหละ
อ่ะ อันสีมณีเด้งของเรานี่แหละ
คิดอู้ คิดมากมายไม่ต้องคิดมากหรอกทีหลังอ่ะเออ
คิดมากกิมมิกเยอะกิมมิกเยอะพี่แป๋ว
เยอะไปไหม
เยอะมากอ่ะ
เยอะมากเลยนะก็คือแพทริเซียกู๊ดนั่นเองนะ
ใช่แล้วอืม
อ่ะต้องบอกก่อนค่ะท่านผู้ชมเรื่องนี้เป็นละครของผู้จัดไก่วรายุทธซึ่งทีแรกเนี่ยวางตัวไว้เป็นมากกี้ของเรา
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วอุ้ยเปิดกล้องอลังการนะพี่แป๋วเป็นเป็นมากกี้กระสน
งานสร้างมากๆสนยุคก็คือสนยุคนะก็ไปขอเข้ามาจากคุณบอยถกลเกียรติก็ให้มาคู่กับมากกี้เป็นเรื่องแรกพอทำไปทำมารู้ไหมเพน
สนยุคนะ เปลี่ยนตัวจ้า
fitting เรียบร้อยแล้วมากกี้คู่กับสนยุค
เออ
ไม่เข้าขากันเลยเคมีไม่เข้ากัน
ไม่เข้าเล่นเคเคมีไม่ได้
มากกี้กลายเป็นแก่กว่า
อ๋อ
สนยุคแล้วจริงๆแล้วในเรื่องนี้แพทริเซียกู๊ดต้องเล่นเป็นพี่สาวของ มากกี้ด้วยแล้วกลายเป็นว่ามากกี้แก่กว่า
มากกี้อืม แก่กว่า
ก็เลยเปลี่ยน
ก็เลยต้องเปลี่ยนยกใหม่
ก็คือแล้วกับพระเอกก็คือไม่เข้ากันไง
ไม่เข้าเคมีไม่ได้
ก็เลยต้องก็เลยต้องเปลี่ยนไปแพทริเซียกู๊ดเป็นนางเอกแทนก็คือประกบคู่กับสนยุค
ค่ะ อืม จ้ะแล้วก็มีอีกคู่ไง
นะ มีคู่หนึ่งอ้าวแล้วนางเอกที่พระเอก
อ่า
ที่คู่กับแพทริเซียกู๊ดก่อนหน้านี้ก็คือป๊อปถากูลทีนี้ก็ไม่มีนางเอกคู่แล้วสิคู่สอง
ใช่ค่ะ อืมก็ต้องไปหานางเอกมาใหม่
มาหานางเอกมาใหม่ที่มาคู่กับป๊อป
นางเอกในช่องก็ ก็คือมีเยอะละหมายถึงว่ามีงานเยอะละ
ใช่ล้นมือ
ก็อยากจะหาอะไรที่แบบว่าแปลกๆใหม่ๆพี่แป๋วก็เลยไปเอานางเอกของของช่องเจ็ดมาซึ่งเขาหมดเขาหมดสัญญาแล้ว
อืม ใช่ ถูกต้องหมดสัญญาเรียบร้อยแล้วน้องแยมพิชา
น้องแยมน้องแยม อ๋อ
ละครดูเปล่าชัยชัยเชษฐ์
โอ้ตอนเช้านะละครนะละครพื้นบ้านนะพี่แป๋ว
เออชัยเชษฐ์ใช่ จะได้ถามพี่นะ
อะ
ไม่เคยดูเลยไม่ใช่ไม่ได้อยากดูนะตื่นไม่ทัน
ไม่เคยดูโอ้ยพี่แป๋วตอน อืม ตอนเด็กพี่แป๋วไม่เคยดูเหรอ
โอ้ยเคยเออดูดูดูสมัยก่อน
ปลาบูทองอะไรอย่างเงี้ยเออสมัยก่อน
โอ้ยปลาบูทองโอ้ยเพนก็ ก็ไม่ว่าเด็กมากนะพี่ก็เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนะ
<laughs> พี่แป๋ว
ก็ไม่ต้องย้อนไปไกล <laughs> มาช่วงนี้นะที่ทำงานไม่ค่อยได้ดูเพราะตื่นสายไม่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 ตอนเด็กนี่อายุไม่เท่าไหร่
ไกลมาก อ่ะเชื่อแล้วเชื่อแล้วอายุ
สามสิบนะ
สิบแปดอายุสิบแปด
ก็เป็นน้องแยมทิชามาเล่นละครเรื่องนี้ก็คือคู่กับป๊อปถากูลเรื่องแค้นเสน่หาของพี่ไก่วรายุทธ
อืมค่ะ อืม อ่ะก็ต้องรอดูนะว่าจะอลังการ
อ่ะก็มีแบบมีคนอื่นด้วยนะมีแบบพี่หมิวและลิตรงและลิตาเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มเนี่ย
มีหลายคน อืม เรื่องนี้จัดแบบหมายถึงว่าแบบเออรอนักแสดงมาค่อนข้างนานนะพี่แป๋ว
ใช่
มีโครงการจะทำนานแล้ว
อ่ะจริงๆแล้วผู้กำกับก็เปลี่ยนนะ
มาเปลี่ยนใช่
ก่อนหน้านี้ก็เป็นป้าแจ๋วยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์
ใช่ค่ะ อืม
ก็เปลี่ยนมาเป็นพี่รวยสำรวยรักชาติก็
จากช่องเจ็ดเหมือนกันพี่แป๋วอืมย้ายไปย้ายกันมานี่แหละ
อ่ะใช่เออนะ ก็วนเวียนเวียนหัวกันไปนะเห็นบอกแล้ววงการนี้ไม่แน่นอนนะ
เออ ไม่แน่นอนไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนจ้ะ
ที่แน่นอนใช่ก็มีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปสามมาห้ามาเจ็ดเจ็ดมาสามอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม แต่รู้สึกว่าสามไปเจ็ดเริ่มน้อยละหรือเปล่าเนาะ
เออก็ก็มีก็มีบ้างเจ็ดมาสามก็มีก็
ก็น้อยก็น้อยเจ็ดเจ็ดมาสามเยอะ
เออก็เยอะก็อ่ะช่องเจ็ดก็มีก็มีเหมือนกันที่ช่องสามไปก็มีบ้าง
นะ อืม แล้วมีก็มีถือว่าน้อยอืมอ่ะ
อ่ะ เวลาของเราหมดลงแล้ว
หมดแล้วเอาหมด
พบกับเราสองสาวได้ใหม่นะ
ค่ะกับรายการอะไร
นี่ คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เม้นเมาค่ะ สวัสดีค่ะ